พอดีพอคนน้ายครับซึ่งตอนเช้า ก็เมียก็ว่า สามีไม่กลับบ้าน
ครับ
ก็เลยช่วยกันตามหาครับ
อืม
ซึ่งก็เนี่ยก็คนหน้ากันตัว ตั้งแต่สัก ที่8
อืม
ปบกันเกือบที่8เกือบ11 โมงเลยครับ
ครับ
คนหน้าอยู่ประมาณ3 ชั่วโมง
ครับ
ครับผมอยากจะช่วยคนหน้าอยู่เพ่ครับ
โอ้อยากเราช่วยกันได้อยู่
เมียก็จะตามคนหน้าอยู่ไม่ครับ มีคนนี้ก็กลางทุตายว่าเขา ขับรถผ่านนาน้ำ
ครับ
นี้ครับซึ่งก็ขี่รถขึ้นไปทางตกอัน3
ครับ
โมงเย็นแล้วครับ3 โมงเย็นก็เมื่อวานครับผม
สร้างมาจากของเมื่อวาน ถึงอาจารย์เขาก็หายไปเลย
อ้ายไปเลยครับ
ไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้าน ซึ่งเมียครับก็เจ้าว่าเอ็นรถผิดปกติ
ครับ
ก็เลยบอกญาติ พอบอกญาติครับอันนี้ช่วยกันหน้ากันเลยครับ
อืมก็ได้มาพบ
จนกรอบกับผมเกือบ11
นะครับ
โมงแล้วกับปกติก็เป็นกับอาชีพครับ
อาชีพ
15 เมตรได้ครับ
15 เมตรนะตกลงมา
กับท่านยาตามมาเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่ผู้ปฏิตามมาเพื่อนดูเดียวกันเลยครับ
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด